เที่ยวไปโน่นไปนี่อะไรเป็นแม่บ้านอะ ว่าพี่ธดาบอกว่าสวัสดีครับน้องจูนเราก็เลยแบบจะประมาณนี้แหละ ถามว่า มาขึ้นไลฟ์นี่คือ แป้งไม่มีเลยนะในหน้าน้องรัฐเนี่ย อายไหมไม่อายนะฉายาสาวสองคือไม่อายจริงๆนะไม่อายคือ ถามว่าวันนั้นน้องแบงค์ถามน้องแบงค์น้องแบงค์มาแซวว่าพี่รัชญา ล้างหน้าหรือยังยัง <laughs> น้องแบงค์ถามน้องแบงค์เป็นไรน้องแบงค์บอกว่าก็พี่เพิ่งจะตื่นแล้วพี่ก็ยังไม่ได้ล้างหน้าแต่พี่ก็มาทักทายก่อนไงบอกน้องแบงค์หัวเราะกิ้งเลยน้องแบงค์ <laughs> เอ้าก็เรื่องจริงเนาะบอกว่า สวัสดีครับน้องจูนพี่เป็นหนึ่งว่าอันนี้เราไม่อายนะเพราะว่าเราเป็นชีวิตประจำวันนี่แหละคนผู้หญิงที่สุขภาพดี พี่พิชิตชัยบอกว่าอายทำไมสวยอยู่แล้วใช่พี่พิชิตชัยอันนี้เราเป็นมันเป็นธรรมชาติเลยนะ ทุกคนถ้าเกิดว่าใครเห็นหน้าตาของเราตั้งเด็กอะน้องเราก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้แล้วเราก็ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราก็จะเป็นเดิมๆน้องจูนบอกว่าสวัสดีพี่ธาดาพันธ์ คือ <laughs> ถามว่า เราก็ถามไม่ถามอายไหมไม่อายนะเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราเป็นตัวของตัวเอง เราอยากให้ดูมุมมองของเราอยากได้ให้ดูมุมมอง อ่ามุมมองของเราที่เราอยู่บ้านเราอยู่บ้านเราไม่ทาเราทาแต่ครีมบำรุงเนาะแล้วก็ทาลิปกลอสทาครีมบำรุงคิ้วนี่ก็ไม่ได้เขียนนะพี่ๆเพื่อนๆเลยคิ้วคิ้วนี่เป็นคิ้วนี่ก็คือคิ้วน้องรัฐเลยนะ เนี่ยที่มันโค้งเนี่ยก็คือคิ้วเดิมๆของรัฐเลย น้องรัฐไม่ไม่ได้เขียนคิ้วแค่แบบถ้าเกิดบางทีนี่ก็ก็คือแบบเอาดินสอทำให้มันเป็นแบบนิดๆนิดๆแปรงแปรงหางคิ้วให้เขาสวยนิดนึงเพราะว่านี่เขาเป็นคิ้วธรรมชาติไงเขาเป็นคิ้วเดิมๆของเราอะไรเงี้ย ใสมากเลยครับใช้ครีมยี่ห้ออะไร โอ้ยน้องก็ใช้ธรรมดาทั่วไปแหละแต่ว่าก็ครีมที่เขาเราก็เน้นว่าไม่ให้ เราที่ครีมบำรุงที่เราใช้อ่ะ เราก็เราอยู่ที่ว่าเราอยู่ที่คุณอ่าหน้าตาของเราอ่ะ เขาเหมาะกับอ่าคุณสมบัติตัวไหนเราก็ต้องใช้ครีมบำรุง night cream day cream น้องรักก็ใช้ครีม day cream night cream day cream night cream แล้วก็ ใช้ครีมกันแดดพี่พี่เพื่อนน้องรัฐไม่ทาแป้งนะ น้องรัฐไม่ทาแป้ง แล้วน้องรัฐก็ไม่ใช้น้ำหอมด้วย แป้งเราก็ไม่ทาน้ำหอมเราก็ไม่ใช้เพราะน้องรัฐเวียนหัวน้องใช้น้ำหอมแล้วน้องรัฐได้กลิ่นน้ำหอมแล้วเวียนหัว น้องน้องรัฐรู้สึกว่าน้องรัฐแพ้กลิ่นน้ำหอมอ่ะน้องรัฐรู้สึกว่าถ้าเกิดได้กลิ่นน้ำหอมแล้วรู้สึกจะปวดหัวน้องรัฐไม่ได้ใช้น้ำหอมเลย ไปไหนก็น้องก็มันไปไปเที่ยวต่างประเทศไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวน้องรัฐไม่เคยใช้น้ำหอมเลยนะพี่ๆเพื่อนๆเราก็จะมีกลิ่นตัวของเราอยู่แล้วไง บอกว่า พี่เป็นหนึ่งบอกว่าสวัสดีครับน้องจูนน้องน้องจูนบอกว่ากอดกอดวาสนาบุญเกินวางอะ <laughs> ขอบพระคุณค่ะพี่เป็นหนึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นแบบ แม่ พวกแม่พวกย่าย่าเขาจะเหมือนน้องรัฐเลยนะย่าเขาก็จะตัวเล็กๆผิวขาวๆนี่เหมือนน้องรัฐเลยคุณย่าคุณย่าของน้องรัฐนี่เขาจะเป็นเหมือนน้องรัฐเลยแล้วแม่น้องรัฐก็จะเป็นเหมือนน้องรัฐพ่อก็เห็นหน้าตาคล้ายๆกันพวกแม่กับพ่อนี่เขาหน้าตาคล้ายๆกันคนเรานะ อันเนี้ย บอกคนสวยทำอะไรก็สวยนะพี่รัฐขอบคุณค่ะน้องจูนพี่พิชิตบอกว่าผมว่าทำคลิปขายครีมดีกว่าครับ <laughs> ไม่อะพี่บอกว่าไม่รู้คืออันนี้ก็คือ เราเราว่าคิดว่าเราไม่ไม่ไม่มันมัน คือเราไม่มีอะไรอะไรที่จะมาขายเรามีเรามีแต่ว่า มาคุยกันเป็นกำลังใจให้กันและกันน้องรัฐไม่ค่อยถนัดเรื่องการขายขายการอะไรแบบ ขายพวกผลิตภัณฑ์อะไรพวกเนี้ย แต่น้องรัฐเคยไปเคยอะไรรู้ไหมพี่พี่พี่เพื่อนเพื่อน น้องรัฐเคยทำเอาสินค้าโอท็อปไปขายสินค้าโอท็อปพวกพวกพิณพวกแคนอย่างเงี้ยพวกพิณเนี่ยที่เสียงดนตรีอย่างเงี้ยแหละ พี่เป็นหนึ่งบอกว่าขนาดพี่เป็นหนึ่งยังหล่อจนหาเมียไม่ได้เลยทุกวันนี้เนื้อคู่ยังไม่เกิด <laughs> ไม่หรอกคนเรานะ อันเนี้ยอันเนี้ยบาง บางทีนี่ก็เป็นเป็นอยู่ที่ว่าโชคชะตาวาสนาคนเราเนาะคนเราเขาเขาให้ให้เราเกิดมา เป็นกัลยาณมิตรกับทุกคน เป็นกัลยาณมิตรกับทุกคนเป็นที่รักให้กับทุกคน แต่ว่า จะไม่มีคู่ชีวิตก็มีอะไรเงี้ยซึ่งแล้วแต่แล้วแต่บุญวาสนานำพาที่เขาสร้างกันมานะพี่เป็นหนึ่งอ่าน้องจุนบอกว่าสวัสดีค่ะพี่